โอเคครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับคลิปของ Espresso นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูเครื่องบดไซส์ใหญ่ สมฉายาของ เทพสงครามนะครับนั่นก็คือ Wendougee ARES นั่นเองนะครับอยู่ด้านนี้เลยนะฮะจะสังเกตได้เลยครับว่าหน้าตาของเครื่องเนี่ยจะดูสมบุกสมบันตามชื่อเลยนะครับเทพสงครามเป็นไงนะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่หน้าตาดีอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามาด้วยประสิทธิภาพคือการ grind by weight grind by weight คือการที่เราเอาตาชั่งของเราเนี่ย ติดไว้กับตัวนี้เลยนะครับด้านล่างตัวนี้เนี่ยเรามาดูกัน นะครับเราจะเห็นได้เลยว่ามีตัวโหลดรับน้ำหนักอยู่นะครับสามารถ calibrate ตัวตาชั่งได้นะครับในกรณีที่เราใช้งาน เทียบกับด้ามชงของเราแบบนี้นะครับ เวลาเราถอดออกมานะครับเราก็สามารถที่จะปัดผงกาแฟ ทิ้งไปด้วยได้เลยนะครับอย่างเงี้ย เวลาเราบดไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะปัดทิ้ง ไปได้เลยโดยการถอดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปหาร่องให้เจอปุ๊บเห็นไหมครับ เรียบร้อยเป็นชิ้นเดียวแล้วซึ่งเราก็ต้องเอาด้ามชงของเราเนี่ยมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับเพื่อที่ตัวเครื่องเนี่ยจะได้จำว่าด้ามชงของเราเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วควรจะบดกาแฟออกมาที่เท่าไหร่นะครับวิธีการดูเบื้องต้นก็คือกดเข้ามาที่ setting ตรงนี้เลยปุ่มทางด้านนี้นะครับปุ๊บ กดเข้าไปจากนั้นกดที่รูปน็อตครับ ปุ่มนี้เลย นะฮะ จากนั้นเขาจะขึ้น weight calibration นะครับกดตรงนี้ครับ Clear balance tray คือดูว่าไม่มีอะไรอยู่ตรงถาดนี้ นะครับถ้าไม่มีกดเครื่องหมายถูกข้ามไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้เอาด้ามชงของเราใส่เข้าไป ในนี้นะครับเครื่องจะจำค่าน้ำหนักว่าเป็น 317.4 กรัมนะครับจำตัวเลขนี้เอาไว้นะครับจากนั้นกดเครื่องหมายถูก 300เดี๋ยวนะถ้าไม่จำไม่ได้ก็เลื่อนกลับมาดูได้นะครับอย่างเงี้ยเลื่อนกลับมาดูได้นะ 317.4 มากลับมากรอกกันนะครับ 317.4 กดเครื่องหมายถูกปุ๊บ จากนั้นเครื่องจะจำไว้ว่า actual weight คือ 317.4 นะครับกดเครื่องหมายถูกเป็นอันจบครับสำหรับการตั้งค่า ถัวตัวน้ำหนักด้ามชงกับตัวเครื่องนะครับเรามาดูที่การปรับไฟกันหน่อยเครื่องนี้ปรับไฟได้นะครับไม่ได้มีแค่แบบ ไฟสวยๆสีเดียวเราตั้งได้สูงสุดถึง8สีอันนี้สีขาวใช่ไหม สีแดง เขียว ฟ้า เหลือง สีออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าอมแบบอมขาวๆหน่อยนะครับหรือว่าสีไซแยนนั่นเองนะครับ Pink สีชมพู Gradient จะเป็นสีที่แบบมีหลายเฉดนะครับ Gradient ก็ตั้งได้ ทีนี้เราตั้งไว้ที่เป็นสีแดงก่อนแล้วครับดุดี มาที่ Light Mode นะครับ จะมีให้เลือก เห็นไหมจะมีกด Light Mode นะ Keep on คือเปิดทิ้งไว้ตลอด Keep off คือปิดทิ้งไว้ตลอด By Grinding คือเอาด้ามชงใส่เข้าไปแล้วไฟถึงจะติดนะครับ มี 3 โหมดให้เลือก เราจะขออนุญาตตั้งไว้เป็น Keep on ก่อนแล้วกันครับเท่ดี จะมี 3 โหมดให้ท่านเลือกนะครับ ก็คือ Single Shot ดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมน้ำออกทางเดียวรูปตรงนี้นะครับ อันนี้ Double Shot ตัวนี้ Triple Shot นะครับ ท่านสามารถตั้งได้ 3 โปรไฟล์ ใน 1 โปรไฟล์ท่านสามารถเซตค่าได้ 3 แบบนะครับ เช่น Single Shot นะ ท่านสามารถเลือกโปรไฟล์การชงได้ถึง 3 แบบนะครับ เช่นตัวนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นสำหรับตะกร้าเล็ก ตะกร้าขนาดกลาง และตะกร้าขนาดใหญ่นะครับ หรือใช้แบ่งเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้อาจจะตั้งเบอร์ไว้เป็นบด dirty ตัวนี้เป็นบดเอสเปรสโซ่ตัวนี้เป็นบด lungo ก็ได้เช่นกัน คือสามารถตั้งได้ทั้งเวลา แล้วก็เบอร์บดแยกกันแต่ละตัวได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูนะครับกับตัว ฟังก์ชันอันนี้นะ ตอนนี้เราเลือกเอาไว้เป็น 18 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเขาจะออก 18 จริงหรือเปล่า อันนี้ผมแท ตัว ด้ามชงเอาไว้อีกตาชั่งหนึ่งนะครับ แล้วเรามาลองดูนะ มาผมใส่เข้าไปเลยปึ๊บ ดูนะครับ เห็นไหม18 เป๊ะ หรือถ้าเกิดสมมุติมันไม่ตรงจริง ๆนะครับ มันจะ calibrate ตัวเองให้ตรงในครั้งถัดไปให้ท่านเองมันจะเหลื่อมกันอยู่ประมาณแบบ บวกลบ 0.2 ถึง 0.3 นะครับ โดยประมาณเลย อันนี้ก็คือถือว่าใกล้เคียงกันนะ บวก 1 มานิดเดียวนะครับ ก็คืออยู่ใน range มาตรฐานของการ บดกาแฟนะฮะเนื่องจากตัวนี้เนี่ย ตาชั่งนะครับ กับเครื่องตัวนี้มันทำงานสัมพัทธ์กันเนาะ ถ้าเกิดสมมุติมันมีผงกาแฟค้างอยู่ภายในนิดหน่อยเนี่ย มันก็จะ calibrate ตัวเอง ให้บดออกมาได้ 18 กรัมตามน้ำหนักที่เราเซตไว้ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักด้ามชงเอาไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็แทให้เป็น0นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราเลือกกันไว้เป็น 18 กรัมนั้นจะออกมาเป็น 18 กรัมจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงนะครับ มันครั้งต่อไปมันจะ calibrate ให้ตัวเองตรงด้วยอัตโนมัตินะครับ 18.1 นะครับ มันจะมีบวกลบกันอยู่ประมาณบวกลบ 5 นะครับ พอได้กาแฟมาเสร็จเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็น 18.1 กรัมนะครับ ในกรณีที่เราใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะออกมาไม่เป็นตามนั้นให้คุณกด jog ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันในรอบนี้นะครับว่าเขาจะกลับมาได้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ขาดไปเห็นไหมครับ ขาดไป 2 วิธีแก้ทำยังไงกด เห็นไหมครับ jog ออกมาได้แค่กดแค่ touch เดียวเท่านั้นครับ มันจะออกมาประมาณแบบ 0.2 กรัมนะ ซึ่งถือว่าเครื่องตัวนี้ ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับ speed bar มาก ๆ เลยครับ เลยนะครับว่าตอนผงกาแฟออกมาเนี่ยมีความร่วนซุยมากๆเนาะ ผมจะขออนุญาตข้ามขั้นตอนการเกลี่ยผงกาแฟไปเลยนะครับเราจะ กดหน้าแล้วก็แทมไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการไหลเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เราใช้เป็น apresso Kinetic ตัวใหม่นะครับเป็น Black Series หัวไม้ตัวดำสวยงามหน้าเกลียวนะครับ กด ปึ๊บเลย เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองสกัดกันดูนะครับ ด้วยเครื่อง TNZ นะครับ ปึ๊บ วางให้ตรงสกัดเลยกดปึ๊บ ไหลสวยตามเวลาเลยนะครับ ผมบอกที่สักประมาณ35 กรัมนะ 4 30.4 วินาที 35.9 กรัมนะครับถือว่า ทำเวลาได้ค่อนข้างดี ช็อตสวยมากนะครับตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็นด้ามชง ของวูคงซีรีส์นะครับชงด้วยตะกร้าชงตัว Black Camper เมื่อกี้ท่านอาจจะเห็นว่าเราใช้ตะกร้าอะไรสกัดนะครับตัวนี้คือ apresso Black Series Cyclone ตัวใหม่นะครับกับด้ามชงวูคง นะครับเห็นไหมเหมือนรัดเกล้าหงอคงไหมครับสวยงามมากๆตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ300กว่ากรัมเองนะรวมทั้งหมดแล้วนะครับน้ำหนักเบาทนทานนะ แล้วก็สามารถทำให้ท่านได้เห็นความสวยงามของเนื้อตะกร้าชงราคาแพงด้านในของท่านได้ด้วยนะครับท่านจะได้รู้ว่าตอนนี้ท่านติดตั้งในตัวอะไรอยู่แล้วชงออกมาได้ประมาณไหนนะ แล้วก็ดูด้ามจะเป็นการแบบเขาเรียกว่าตาไม้นะครับ จับได้ถนัดมือไม่ลื่นนะและน้ำหนักเบามากๆใช้งานได้ทั้งวันสำหรับคนที่ต้องการจะ ทำงาน ขายกาแฟแบบสัก300แก้วอะไรเงี้ยสบายมากครับลองชิมรสชาติช็อตกันนะครับ มา เอาเลยนะครับ ว้าว หวานก่ำ ไม่ขม มี acidity อ่อนๆนะครับแล้วก็ หอม คั่วถั่วฟุ้งกระจาย กินได้หลายช็อตนะผมไม่รู้สึกขมเลยนะครับตัวนี้อร่อยมาก ยังไงก็ อยากให้ท่านได้มาลองใช้นะครับ ARES ดูสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานของ Wendougee ARES ตัวนี้นะครับดูดุเท่ๆแล้วก็แม่นยำมากๆท่านสามารถจ็อกได้ระหว่างทางง่ายๆด้วยนะครับเพียงแค่กดที่หน้าจอเนาะมันเหมาะสำหรับร้านที่ต้องการขายกาแฟปริมาณมากนะครับโดยที่ไม่อยากสูญเสียอัตลักษณ์ความแม่นยำของตัวเองนะครับเครื่องตัวนี้รับรองว่าตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับเพียงราคาแบบประมาณ 6-7 หมื่นนะประมาณนี้นะครับรับรองว่าท่านจะชอบเครื่องนี้เหมือนที่ผมชอบแน่นอนครับยังไงสนใจก็สามารถสอบถามทักทายได้ที่ vanivito Brew and Tools นะครับหรือว่า apresso iMix ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม vanvito ก็ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ